แฟนคลับไม่ทนพบคนคลั่งรัก 2 อัตรา คุณครูขาอาเล็กกับโบเขาจีบกันค่ะ ไปเที่ยววัดทำบุญชมสถาปัตยกรรมเดินเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวโบเมลดา กับอาเล็กธีรเดชแฟนหนุ่ม ทั้งคู่นั้นมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆนั้นได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ แถมบางทีเนี่ยก็มีแคปชั่นเด็ดๆเจ๋งๆทำเอาคนอ่านเนี่ยม้วนเขินกันไปหลายทีกันเลยทีเดียว อย่างล่าสุดสาวโบนั้นก็หยอดอีกแล้ว โดยการโพสต์รูปตัวเองลงในโซเชียลพร้อมแคปชั่นว่า เธอเธอ เพื่อนเราชอบเธอ เราชื่อเพื่อน ชั่วอึดใจเดียวไม่ไหวหนุ่มอเล็กนั้นก็มาแซวบอกว่า เธอละเดช เมธาวราวุธ แล้วโบนั้นก็ยังเข้ามาต่ออีกด้วยว่ามันแน่อยู่แล้ว ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยถึงกับไม่ทนเลยล่ะค่ะ เข้ามาคอมเมนต์แซวความคลั่งรักของทั้งสองคนไม่ไหว อาทิข้อความว่า เราก็ชอบเธอนะ แต่เราไม่ได้ชื่ออเล็ก ก็แค่นั้นเอง แกน่ารักมากเลยเพื่อน หุยเขินเลย และมีท่านหนึ่งก็บอกว่าคุณครูขาอเล็กกับโบเขาจีบกันค่ะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ